โอ้เย่ไอศกรีม เธอลืมหรือเปล่าวูฟเธอต้องไปหาคุณหมอก่อนนะ
อืม
ดูสิสโนไวท์พร้อมมาต้อนรับเธอแล้วมาเลย ไม่ต้องกลัววูฟคุณหมอก็แค่อยากจะเช็คปอดของเธอนะ เธอจะไปไหนน่ะคุณหมอยังเช็คไม่เสร็จเลยนะ เธอคิดว่าจะหนีไปได้ง่ายๆงั้นหรอ อย่าห่วงเลยวูฟทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุมแล้วสโนไวท์เป็นคุณหมอที่เยี่ยมที่สุดเลยไม่ต้องห่วงเราเกือบจะเสร็จแล้ววูฟ อีกแค่นิดเดียวเธอก็จะไปกินไอศครีมที่ชอบได้เลย ในที่สุดไอศกรีมโอ้ไม่เรามาช้าไปไอศกรีมขายหมดแล้ว พร้อมที่จะซื้อของเข้าบ้านหรือยัง เธอสามารถซื้อได้แค่ของใน list นี้เท่านั้นนะบิส โอ้โอ้ฉันคิดว่าเบลโกรธมากๆเลยล่ะ เธอจะซื้อทุกอย่างไม่ได้นะบีส ว้าว ต้องมีคนทำความสะอาดความเลอะเทอะนี้แล้วล่ะ โอ้ว้าว อลิสพร้อมแล้วที่จะกระโดดลงมาจากสไลเดอร์ เบลดูจะไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่นะ เธออยากจะเล่นสไลเดอร์ด้วยมาบีส ว้าว นี่มันเจ๋งสุดๆไปเลยเจ้าหญิงนิทรา เธอแน่ใจนะว่าอยากลองอะบีส มันดูอันตรายหน่อยๆนะ เอาเลย เธอทำได้ เธอคิดว่าจะทำอะไรแบบนั้นไหวไหมอะ เย้ บางทีพวกเขาอาจจะอยากเห็นอะไรตื่นเต้นกว่านี้ ดูสิบีส เบลชอบที่เธอไม่ทำอะไรเสี่ยงๆนะ โอ้แอปเปิลน่าอร่อยจังเลยเบล เธอจะส่งไปให้เพื่อนๆดูใช่ไหม โอ้ไม่ แอปเปิลหายไปไหนหมดอ่ะ โรบิน เธอขโมยแอปเปิลของเบลไปหรือเปล่า ไม่มีแอปเปิลแล้วเหรอ ว้าว ไอศกรีมดูน่าอร่อยที่สุดเลย เธอจะทำอะไรเนี่ยโรบิน เธอจะทำอะไรกับรถเข็นนั่นน่ะ โอ้ไม่โรบินเอาไอศครีมของเบลไปแล้ว เธอจะไปไหนน่ะเบล โรบินดึงความสนใจของเบลแล้วก็เอาไอศครีมของเธอไป เธอจะทำอะไรกับคุกกี้ของบีสเหรอ ไม่โรบินอย่ากินนะ อี นั่นมันคุกกี้ของบีสโรบิน ทักทาย follower ของเธอสิ เฮ้ย เดินดูทางด้วยสิโรบินฮูด สนใจราชินีหิมะหน่อย เธอต้องใช้ทางม้าลายนะ เกือบไปแล้วนะเนี่ย พวกเธอโชคดีนะที่ได้ราชินีหิมะช่วยเอาไว้อะ ไม่ต้องห่วงแค่รถจอดน่ะราชินีหิมะ ดูเหมือนปาร์ตี้สนุกมากเลยเบลและออโรรา ว่าไงสโนไวท์ห้องเนี้ยรกสุดๆไปเลย แล้วพวกเธอล่ะสาวๆจะไม่ทำความสะอาดบ้านแบบสโนไวท์บ้างหรอ หุ่นยนต์เธอจะใช้เจ้านี่ทำความสะอาดงั้นหรอนั่นดูโกงนะ โอ้สะอาดและเรียบร้อยจัง โอ้โอ หยุดมันเดี๋ยวนี้เลย เร็วมันกำลังจะระเบิด ว้าวสโนไวท์เงาวับเลย หุ่นยนต์เป็นอะไรไปน่ะ ไอเดียเจ๋งแค่เพิ่มน้ำมันหล่อลื่นสักหน่อย ใครก็ได้หยุดมันที โอ้ไม่นะนี่มันแย่ยิ่งกว่าเดิมอีกอะ หวัดดีสโนไวท์เธอทำความสะอาดเสร็จหรือยัง เยี่ยมตอนนี้เธอก็ได้เวลาพักแล้ว ออโรรากับเบลอยู่ไหนนะ ถ้าเธออยากให้งานออกมาเรียบร้อยแล้วก็ต้องลงมือทำด้วยตัวเองนะ ระวังนะอลิสกินขนมหวานมากเกินไปไม่ดีสำหรับเธอนะ โอ้ไม่น้ำตาลพวกนั้นทำให้อลิสคลั่งไปแล้ว เอ้าเดี๋ยวก่อนนี่มันอะไรนะ ว้าวนั่นมัน Pop It พีระมิดที่เจ๋งสุดๆไปเลยราชินีหิมะ ฉันมั่นใจว่าอลิสไม่ได้ตั้งใจทำหรอกนะ เธอได้พลังงานจากน้ำตาลมากเกินไปอลิส อ้าวเธอโอเคไหมบีส โอ้โอเธอคิดว่านี่มันอาจจะเป็นฝีมืออลิสอีกไหมอ่ะบีส ระวังนะสาวๆ ห้องนั่งเล่นไม่ได้มีพื้นที่กว้างให้เล่นขนาดนั้นนะ อุ๊ปส์ มีบางคนต้องการพลังงานเพิ่มแล้วล่ะ หมากฝรั่งน่าอร่อย ว้าว เจ้าชาย เธอเป่าลูกโป่งหมากฝรั่งเก่งจริงๆ พร้อมนะ ลูกโป่งลูกใหญ่กำลังมา ตั้งสมาธิหน่อย เธอเกือบทำได้แล้ว เก่งมาก ซินเดอเรลล่า เคี้ยวทีเดียวสี่ลูกเลยเหรอ นั่นมันโกงนะ เจ้าชาย หยุด ไม่งั้นเกิดปัญหาใหญ่แน่ๆ โอ้ ไม่ เจ้าชายลอยขึ้นฟ้าไปแล้ว เราต้องทำอะไรสักอย่างซินเดอเรลล่า ซินเดอเรลล่า นี่ไม่ใช่เวลาจะมาเคี้ยวหมากฝรั่งนะ เจ้าชายกำลังตกอยู่ในอันตราย ใจเย็นนะเจ้าชาย อย่าขยับนะ โอ้โอ เจ๋ง เบาะลูกโป่งหมากฝรั่ง โอ้ไม่ เจ้าผึ้งน้อย อย่านะ เธอกำลังเล่นเกมในโทรศัพท์หรอราพันเซล เธอต้องมองทางด้วยสิเวลาเดินน่ะ เธอเอาแต่สนใจโทรศัพท์อย่างเดียวเลย โอ้ไม่ เฮ้ย จะไปไหนน่ะ ว้าว เค้กนั่นดูน่ากินจังเลยเบล ระวังหน่อยราพันเซล ไม่ เลอะเทอะไปหมดเลยอะ ถ้าไม่มีสัญญาณ เธอก็จะเล่นโทรศัพท์ไม่ได้ หยุดนะราพันเซล เธอจะลงเอยด้วยการเจ็บตัวแน่ๆ โอ้ไม่ อลิสกำลังจะชนกับราพันเซลแล้ว อลิสผู้น่าสงสาร เธอต้องช่วยเขานะราพันเซล ราพันเซลทำเค้กสำหรับทุกคนเลย พวกเธอทุกคนมาเล่นด้วยกันเลยดีมะ อย่าส่งเสียงนะ เจ้าหญิงนิทรากำลังนอนหลับอยู่ โอ้ เข้าใจแล้ว เธออยากให้เขาตื่นมาเล่นด้วยใช่ไหมะ ไอเดียเจ๋ง เธอต้องตื่นขึ้นมาแน่ๆ เอ้ยนั่นมันไม่มากไปหน่อยเหรอ ฉันคิดว่าเธอต้องใช้อะไรที่มันเสียงดังกว่านี้นะ คิดสิอลิส อะไรจะปลุกเธอได้ ว้าว กลองนั้นใหญ่สุดๆ เธอเป็นมือกลองที่เก่งมากอลิส เธอขยับแล้ว อย่าหยุดตีต่อไป ไม่มีอะไรที่จะปลุกเจ้าหญิงนิทราได้เลยอ่ะ ในที่สุด เจ้าหญิงนิทราตื่นแล้ว นั่นอะไรน่ะ ไม่มีทางอ่ะ โอ้อลิสนอนหลับอย่างมีความสุข